สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng News Update ข่าวสารฉับไวตรงประเด็นค่ะ และวันนี้นะคะก็มาพบกับอภิสราอีกครั้งในช่วงกลางวันนี้ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ การซื้อขายราคาทองคำในช่วงกลางวันนะคะ ราคาทองคำแกว่งตัวในกรอบแคบค่ะ ซึ่งราคาทองคำก็แกว่งตัวใกล้ระดับต่ำสุดในรอบ สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ปัจจัยที่ยังคงกดดันตลาดทองคำก็มาจากการแข่งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และการที่เฟดมีมติปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยในการประชุมล่าสุดนี้ นอกจากนี้นะคะ ทางด้านประธานของยูโรกรุ๊ปก็ได้มีการแถลงภายหลังจากการเสร็จสิ้นการประชุมรัฐมนตรีคลังของสหภาพยุโรปที่ได้มีการเริ่มต้นไปเมื่อวานนี้ โดยได้มีการแถลงการว่ายูโรกรุ๊ปสามารถบรรลุข้อตกลงในการที่จะอนุมัติการเบิกจ่ายเงินกู้ใหม่ให้แก่กรีซซึ่งมีวงเงินสูงถึง แปดจุดห้า พันล้านยูโร หรือ เก้าจุดสี่เจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจะทำให้กรีซสามารถนำเงินจำนวนนี้ไปชำระหนี้นะคะ ที่ใกล้ครบกำหนดชำระค่ะ ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การอนุมัติดังกล่าวนี้ก็จะช่วยให้กรีซนะคะ สามารถเข้าร่วมโครงการซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ คิว อี รวมถึงนะคะทำให้กรีซสามารถเข้าตลาดทุนเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูทางฝั่งทองแท่งในประเทศค่ะ เมื่อเช้านี้นะคะ สมาคมเปิดตลาดเช้าโดยขายออกอยู่ที่ สองหมื่นสองร้อย บาท และรับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาทค่ะ ซึ่งปรับตัวลดลง หนึ่งร้อย บาทนะคะ จากเมื่อวานนี้ ในขณะที่ค่าเงินบาทเปิดตลาดอยู่ที่ สามสิบสามจุดเก้าสาม ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ราคาทองคำจะอัปเดตล่าสุด สามารถติดตามได้ที่หน้าจอข้างหน้านี้ได้เลยนะคะ ค่ะ และวันนี้นะคะก็อย่าลืมติดตามค่ะ สหรัฐจะมีการเปิดเผย การอนุญาตเริ่มก่อสร้างเดือนพฤษภาคม การเริ่มก่อสร้างบ้านเดือนพฤษภาคม ซึ่งตลาดคาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองห้า ล้านยูนิตค่ะ และ หนึ่งจุดสองสาม ล้านยูนิตตามลำดับค่ะ ส่วนดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ ตลาดคาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยมาสู่ระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดสอง ในเดือนมิถุนายนค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ได้หมดเวลาของอภิสราอีกแล้วนะคะ ก็อย่าลืมติดตามข่าวสารอัปเดตเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และ Facebook ตามท้ายรายการนี้ค่ะ พบกันใหม่ค่ะในวันจันทร์หน้า สวัสดีค่ะ